คุณรู้หรือไม่ว่าอินซูลินมีความสำคัญต่อร่างกายของคุณยังไง อินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ผลิตมาจากตับอ่อนทำหน้าที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เมื่อเรากินอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรต อินซูลินจะเป็นตัวช่วยนำน้ำตาลไปส่งให้เซลล์เพื่อใช้เป็นพลังงาน แต่เมื่อเรามีภาวะดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลิน เซลล์ร่างกายจะไม่ตอบสนองทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น และอาจนำไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ค่ะ ทางออกของภาวะดื้ออินซูลินลดความเสี่ยง เรื่องของอาหารกินดี นอนดีออกกำลังกาย จัดการความเครียดได้ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด และมีสังคมที่ดี 6 เสาหลักในการดำเนินชีวิตสุขภาพดี สามารถปรับสมดุลภาวะดื้ออินซูลินได้ หรือจะใช้ตัวช่วยที่โค้ชสุใช้อยู่เป็นประจำคือฟิลเกรสจะใช้วิธีไหนทักหาโค้ชสุเพื่อวางแผนการปรับสมดุลอินซูลินกันค่ะ